พะโลเลยไหมแม่เย็ดไอ้สัตว์สามหนึ่งนี่นะนังหีมึงเหี้ยอะไรมึงเนี่ยเย็ดแน่มึงเล่นบอลเหี้ยอะไร มึงคิดว่ามึงมาออกกำลังกายหรือไงไอ้สัตว์มึงใส่สตาร์ทลงเกลือหรือยังไงฮะไอ้เหี้ยเย็ดแม่สตาร์ทมึงนี่ไม่มีปุ่มหรือยังไงเย็ดแม่มึงมาลงเดินแล้วมาเตะบอลไอ้สัตว์กูนั่งขายกุ้งเมียลงสวนลีดีๆไอ้สัตว์เห็นสกอร์มึงขึ้นสามหนึ่งกูแล้วของขึ้นเลยไอ้เหี้ยกูถามจริงเลยไอ้สัตว์ตั้งแต่นัดเจอบาเยิร์นไม่ได้มันชินกับสกอร์โดนนำหรือยังไงไอ้สัตว์เย็ดแม่มึงจะเอาเย็ดแม่มึงจะเอาลูกได้ผลได้เสียเนี่ยมึงจะเอาลูกที่เสียเสียเสียประตูในสัตว์ไปส่งจริงเจ้าอีตันนี่ไงสัตว์มันไม่ใช่ฝาไอ้เหี้ยที่สี่ปีนี้ไม่ได้เอาแน่นอนนะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เล่นเหี้ยอะไรในนั้นไอ้เหี้ย นี่บอลมีตีนหรือเปล่ามึงเอาตีนไปหรือเปล่าไอ้สัตว์เย็ดแม่นี่มึงใส่ขาจริงหรือขาเทียมลงไปเตะไอ้สัตว์ฮะกูถามมึงหน่อยได้เย็ดแม่ทำควยอะไรเล่นเหี้ยอะไรกันนะเย็ดแม่โอ้ยเย็ดแม่ปวดหัวหัวร้อนลูกควยไอ้สัตว์สามหนึ่งเนี่ยมึงมึงโดนยังไงมึงว่าสามหนึ่งเนี่ยไอ้สัตว์ นี่โทษทีนะมึงลืมพกตีนออกจากห้องแต่งตัวป่ะไอ้สัตว์มึงลืมพกตีนออกจากห้องแต่งตัวหรือเปล่ากูถามจริงนะเย็ดแม่ควยไอ้สัตว์ สวัสดีครับ ถึงผมจะด่าไงผมก็รักเหมือนเดิมนะครับผมแค่หัวร้อนเฉยๆเย็ดแม่เฮียไม่ต้องไปแล้ว ยู ซี แอล ปีเนี่ยไอ้สัตว์ไปก็ตกชั้นเล่นในพรีเมียร์ลีกก็เล่นทุเรศไอ้สัตว์คุย สวัสดีครับ